ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะและ เอฟ ซี คุ้มควายบ้านผือนะครับจุดนี้ก็เป็นจุด คุ้มควายบ้านผือแหล่งพัฒนาควายยักษ์มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาชมบรรยากาศในการส่งมอบแม่พันธุ์ควายงาม และก็พ่อพันธุ์นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าบรรยากาศอบอุ่น นะครับมื้อนี้ส่งมอบกันจำนวนห้าตัวนะครับพี่ไก่เนาะ
ของเสียทอด
จาก คุ้มควายบ้านผือ
ครับมือนี้ของเสียทอดหาตัว
สู่ ข้าวหอมฟาร์มควายงามนะครับอยู่ที่ทาบอ
แม่นครับ
นะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาชมบรรยากาศในการส่งมอบแล้วก็มาสอบถาม เจ้าของฟาร์มเจ้าของเก่าคนก่อนก่อนจะไปคุยกับเจ้าของใหม่เนาะเดี๋ยวมาทักทายครับพี่ไก่ครับพี่ไก่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมสุภวัฒน์กาหลงนะครับเนาะก็เป็นเจ้าของคุ้มควายบ้านผือ คือตัวนี้ตอนนี้มือนี้เป็นมือส่งมอบให้เสียทอด คือควายตัวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่เสียทอดคุยคุยกันบ่ได้มีมัดจำหรอกครับแต่ว่าเอาสัญญาใจเอาสัจจะลูกผู้ชายคุยกัน คือมัดจำแต่ปาก ก่อนหน้านั้นก็ท้องก็ยังไม่ทันออกลูก แต่ว่ามือนี้ก็ออกลูกเป็นตัวเมียเป็นลูกเจ้าเพชรบ้านผือ
ครับ
อ่าก็ตอนนี้ก็มีคนมาจีบหลายแล้วครับ คือคือตัวนี้ แบ่งให้น้องไปเป็นต้นทุนเพราะว่ามันเลี้ยงควายใหม่
ครับ
แล้วก็มื้อนี้เสียทอดรับทั้งหมดห้าตัว
ห้าตัว
อ่าครับก็เจ้าคนสร้างเป็นลูกไอ้คนสถาน
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็เสียทอดจ่ายมาเบิดแล้วนะครับตอนนั้นตอนนั้นสองแสนห้า
อ๋อจ่ายมาก่อนอันนี้แล้ว
ครับ แม่นครับ
ครับ
แล้วก็ซิมี่ไอ้เพิ่นมาร่วมอีกคนนึงเพิ่นก็ จะมารับควายไฮบริดสายต่างอีกตัวนึง
ครับผม
ในราคาสองแสนห้า
ครับ
คือกัน คือมื้อนี้ควายจะออกจากคุ้มควายบ้านผือไปทั้งเบิด ห้าตัว
ห้าตัวเลย
ครับหกตัวกับสีฝากน้อง
มือเดียว ครับ
ไปเลี้ยงอีกตัวนึง
โอ้สุดยอดเลย
คือลูกเจ้าคุณสถานเอาไปปั้นเขาสนามครับ
ครับผม ถือว่ากับบรรยากาศมื้อนี้เนาะอบอุ่นครับพี่ไก่ครับ
บ่บ่แม่นหกได้บาทนี่เจ็ดกับของผู้กองนี่เด้
เป็นเจ็ดครับของผู้กอง
เออผู้เออลืมตัวมันหลายตัว
เดี๋ยวต้องขออนุญาตมาทักทายกับผู้กองผู้กองสวัสดีครับอ่าพี่ยศ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เขาได้เขาได้เบิ่งได้มาเบิ่งมาชมตัวจริงก่อนบ่ครับหรือว่ามื้อนี้เลยที่เห็นที่คุยกัน
มื้อนี้เลยที่เห็นเพราะว่ามันเพิ่งคลอดครับ
ครับ
เพิ่งคลอด
โอ้เป็นไงครับคือได้มาของพี่ไก่เป็น เดี๋ยวให้พี่ยศแนะนำพี่น้องนะครับ
เมื่อเห็น ที่แรก มันนอนอยู่นะครับบ่ทันเห็นหยังหลายนะ
ครับ
บัดมันลุกขึ้นเห็นเห็นกระดูกเห็นขาเห็นแข้งมันนะ
ครับ
ครับ ก็เลย ม่อมเหล่าลูกพี่จักหน่อยนะ
<laughs> ก็เลยก็เลยใจอ่อน
ทำท่าว่าบ่เห็นครับทำท่าว่าบ่เห็นแต่เห็นแล้วล่ะเห็นย่างกายสองรอบแล้ว
ครับก็เลยใจอ่อน โอ้สุดยอด
ครับเห็นแล้ว
ก็คือว่าไงคือฮักแพงแบ่งปันเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับให้
อันนี้ก็สัญญาปากคือกันครับเนี่ย
ครับผม
ครับบ่มีมัดจำครับ
สัญญาปาก
ตัวก้อนก็เอาไปแล้วเด้ก็
ครับ
<laughs> เอาไปแล้วครับตัวที่แล้วผมก็เอาไปจากนี่แหละ
ครับผม
เอาไปก็ในราคาสองแสนนะครับ
ครับ
ครับ
ขอลูกเป็นตัวเมีย
คลอดลูกเป็นตัวเมียเดี๋ยวนี้ก็ครับ
คลอดลูกเป็นตัวเมียพร้อมสายตางกันบ่ครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่ไก่อธิบายแนะนำพี่น้องนะครับว่าสายตาง ของการพัฒนาปัจจุบันนี้เป็นไงครับพี่ไก่ครับแนวทางทิศทางครับ
คือแนวทางการพัฒนาสายต่างเนาะ คือด้วยตัวผมเองครับผมบ่ได้ฟังคนมา แต่ส่วนมากเขาเจ้าสิว่าได้ยินได้ยินเขาพูดมาได้ยินเพิ่นว่ามานะครับ
ครับ ครับ
คืออยู่นี่ผมเลี้ยงควายทุกสายพันธุ์เลี้ยงควายทุกทุกแบบแม้กระทั่งจับร้อย มูล่ามูล่านี่ติด ไทย อ่ามูล่าแล้วก็จัฟราบัตก็ก็ติด บัดนี้นี่สิ่งที่จังบาวโทนหรือว่าพี่น้องเขามาเห็นมื้อนี้เนาะ ควายไทยผมก็บ่แม่นแม่ธรรมดาเด้ก็มีแต่แม่ใหญ่หรือว่า
ครับ
พอมันออกลูกมากครับคือควายไทยเขามันก็ดีอยู่แล้วเนาะมันก็ออกลูกมาใหญ่เพราะว่าแม่มันใหญ่แต่ว่าเผื่อนว่าผมมาเปรียบเทียบกับสายต่างเร็วควายไฮบริดเนี่ย ควายไฮบริดตอนนี้อยู่ในคอกผมเนาะผมไม่ได้พาดพิงถึงผู้ใดทั้งนั้นคืออยู่ในคอกผมนี่ผมต่อยควายไทยสูงกว่าสิบเซนครับ
ครับ
แล้วลูกควายไฮบริดนี่สมมติว่าแม่ควายไฮบริดร้อยสี่สิบ ควายไทยร้อยห้าสิบ ตอนนี้ลูกสูสีกันเพอเพอสิออกควายไฮบริดด้วยซ้ำ
ครับผม
แล้วในการพัฒนาควายเฮาคือตอนนี้สำหรับผมโว้ดูดูออกคลิปดูดูว่า
ครับ
ถ้าควายเกินราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คือเป็นเรื่องมโน อันนี้ผมผมผมบอกตลอดเพราะว่าควายโตถึงตันหาในประเทศไทยมีจักโต คือเป็นหยังคือว่า แสนห้ามันบ่ครับคือแสนห้านี่ควายกิโลละร้อยคือตันหาจังสิได้แสนห้าอันนี้คือคือคือเกินนั้นผมได้คิดว่าเป็นเรื่องมโน
ครับ
บัดนี้นี่ เป็นหยังคือเลือกสายต่างเพราะว่าสายต่างลูกมันโตเร็วเพราะว่าพลังน้ำนม จังที่สิมอบให้เสียทอดมื้อนี้
ครับ
ควายอายุเก้าเดือน แต่ โตกว่าควาย สิบเจ็ดเดือน
นี่แหละครับพี่น้องคือ
อยู่ที่คอกนี่คือสาเหตุง่ายๆที่
ไฮไลท์ครับพิเศษครับมื้อนี้ครับจากของสายต่าง
ที่ที่ที่หันมาเลี้ยงสายต่าง แล้วผมแล้วผมก็เลี้ยงเปรียบเทียบให้ด้วยตัวเองครับผมไม่ได้ฟังใครมาแต่ก็ศึกษามาพอสมควรแล้วก็ไปเบิ่งอยู่
ครับ
ก็เอามาเก็บมาคิดเพื่อนว่าถือว่าผิด ก็พยายามเลือกแต่สิ่งที่มันถูกต้องหรือว่ามันดีเอามาเก็บมาพัฒนากับ เสริมกับความคิดที่กับของไปด้านนี้อยู่แล้วครับ
ครับ เดี๋ยวไปเทศให้เสี่ยทอดเนาะสายต่างที่จะนำควายเข้าไปพัฒนาแต่ว่าเสี่ยทอดก็เป็นมือใหม่
ครับผม
นะครับจึงได้ถึงได้เปิดใจ ครับนำสายต่างไปพัฒนาครับ บอกพี่น้องนะครับ
อดีตผมก็มาศึกษากับอ้ายเพิ่นนี่กับเกือบปีครับหรือว่าร่วมปีก็ได้
ครับ
มาศึกษากับอ้ายเพิ่น แล้วการซื้อของคือเฮาไปซื้อของสักอย่างมันมันต้องการของที่ดีแล้วของที่ว่าเจ้าของถูกใจ ก็คือจังอ้ายเพิ่นนี่แหละเฮาก็มา ศึกษากับอ้ายเพิ่นว่าเอาแบบทางแบบสายต่างนี่ดีบ่อ้ายที่คือจังอ้ายเลี้ยง เราก็แนะนำบอกว่าดีน้อง แล้ว ควายทุกตัวที่ผมซื้อไปเนี่ย กับเป็นต้นทุนที่ว่ามันกับ คือจังเขาซื้อซื้อได้สินะครับผมเกษตรกรซื้อได้
ครับ
แล้ว กำไรก็มีทุกตัวแล้วครับตอนนี้
เอาเอาง่ายๆตอนนี้พอท่านออกจากคอกจากตัวมีกำไรเบิดทุกตัวครับ
ครับผม ก็มีกำไรบ่ทุกตัวแล้วครับมีก็มีคนมาให้แล้วแต่ว่าผมก็บ่ทันได้แบ่งให้นะ
ครับ
แบ่งให้คือมีตั้งแต่ ตัวดอนนี่ให้กับผู้กองยุทธ
อ๋อตัวตัวเผือกนี่คือ
โอ้ผู้กอง
ตัวเผือกนี่ครับ
แบ่งแล้ว
อยู่ได้สองตัวได้มือนี่
ยังไม่ได้คือมือนี้ส่งมอบกันแต่ว่ามีกำไรแล้ว
แม่นครับผม
นะครับ แต่ว่าตัวที่ว่าไอ้ตัวตัวผู้ตัวสองแสนหารป่ะตัวนั้น
ครับผมขุนสร้าง
ขุนสร้างเนาะแต่
ตอนนี้มี
สอง
เนาะก็
มีคน
แสนห้า
มีพี่น้องเขา
ไม่เพิ่นสี่แสนแล้วดิ
มีคนมาให้แล้วครับ
หายแล้วตัวนั้นเป็นสายตางเนาะครับเนาะ
เป็นสายต่างครับ
แม่นครับ
นี่แหละครับคือจุดเด่นของ
ตัวเดียว
เป็นลูกเป็นลูกไส้คุณสถาน
สายตาง
แมนครับ
ครับ
แล้วมือตัวที่ผมมาซื้อเนี่ยไอ้ไก่นี่บ่ได้ผมผมเนี่ยบ่ได้นำมาซื้อนะครับไอ้ไก่นี่คุ้มผู้ผมซื้อได้เนี่ย คุ้มซื้อบังคับซื้อเลยแมนครับ
บังคับซื้อเลยบังคับ
จังจังใดก็มีกำไรครับอยาก
เออ
โอ
ให้สิ่งดีๆไปอยู่กับคนที่ใกล้
้
แมน
ตัวเฮาครับ
โอ้ครับ
คือเสี่ยทอดมาติดตามกับกับพี่น้องกับเสียนในสนามในหยังเนาะ
ครับ
ก็ย่านญาติพี่น้องหรือว่า เมียเพิ่นว่าเอ้า ไปหาเสียไก่เจ้าได้อีหยังเนี่ยจังซี่นะก็เลยอยากให้สิ่งดีๆ
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอเสริมอีกจังหน่อยเนาะตะกี้ เมียเสี่ยทอดนี่เพิ่นเป็นพยาบาลอยู่เด้ครับ
ครับ
คือเสี่ยทอดว่า อันนี้ปรึกษากันไปนำรถไปประชุมขอนแก่นตอนนั้น
ครับ
เสี่ยทอดว่าโอ้ยจักสิเว้าจังไดเมียผมจังสิหันมาเลี้ยงควาย ผมก็คิดหนักอยู่เด้แต่ว่าเว้าอยู่คำหนึ่ง เดี๋ยวอันเว้าหยาบๆเนาะกูเสียให้เมียมึงน่ะ เลี้ยงควายให้ได้
แมนครับ
ครับ
ผมก็เลยบังคับซื้อบักคุณบักคุณสร้างนี่ตัวแรก้ก่อน
โอ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าถ้าผู้ใดเนาะเมียผมคือกันเอาเมียผมเนี่ยบ่ต้องไปพาดพิงผู้ใด
ครับ ครับ
ถ้าลงทุนแล้วมีกำไรผู้ใดเขาก็เฮ็ดคันลงทุนบ่มีกำไรมีแต่คนค้าน ก็เลยว่าพยายามสิเอาของสิ่งดีให้น้อง
ครับ
จังแม่ที่มัดจำไว้นี่บ่ได้ บ่ได้บ่ได้มัดจำเงินคือเว้ากันคือด้วยสัจจะลูกผู้ชาย
ครับ
จริงๆล่ะลูกเพิ่นออกมาเป็นตัวเมียด้วยซ้ำผมเปิดให้น้องแค่ไอ้นี่ขออนุญาตเนาะ สองแสนห้าหมื่น แต่ว่าณมื้อนี้ ผู้กองยศให้ สามแสนตะลูกครับเป็นกำไรบ่ออกจากคอก
ครับ สุดยอดนะครับ
ครับผม
บ่ขายครับ
นี่แหละครับ บอกขายแล้วพอ
บ่ขาย
เราก็
บ่ได้บ่บ่ทันได้
บ่กล้าฮอดจับมือ
<laughs> บ่ทันอยากให้ขายนะ
ก่อนจับมือต้องถามก่อนว่า เอาตัวใด
ถือว่าทิศทางการพัฒนาเลี้ยงควายเฮา สิเป็นควายไทยก็ตามเนาะ
ครับ
ควายสายต่างก็ตาม
ครับ
เลี้ยงนี่บ่มีขาดทุนนะครับ
บ่บ่ขาดครับ
ฝากฝากนะครับแบ่งหน่อย
คือ คิดจังได๋ก็บ่ขาดทุนครับการเลี้ยงควายแต่ว่า อันดับแรกครับ คือต้องเข้าให้ถึงมองอยู่เด้
ครับ
บางมองก็เพิ่นก็สิ ย่องขายแต่ควายเจ้าของ
อันนี้เปิดใจเลยครับพี่ไก่มื้อนี้ครับ
อ่าแต่ผมนี่บ่เคยว่า สิขายควายมีแต่บังคับเสี่ยทอดคนเดียวในโลกนี้ในประเทศนี้
บาง
ที่มาซื้อควายเป็นหยังคือต้องบังคับเพราะผมคิดว่าควายตัวนี้มันไปต่อยอดได้
อืมครับ
มันมีกำไรแน่นอน
ครับ
ก็เลยบังคับน้องเป็นหยังคือบังคับเพราะว่าอยากเปิดใจภรรยาเพิ่น
อ๋อครับ
ซึ่งเพิ่นเป็นพยาบาล เพิ่นบ่ได้คุกคี ครับบัดที่นี่
มัน มันเป็นต้นทุนที่ที่สูงเนาะที่ว่าเราซื้อควายใหม่ๆผมก็หัดเล่นคือจังไอ้ไก่แนะนำผมซื้อ
อ๋อ ครับ
ควายราคาสองแสนห้านี่มันเป็นต้นทุนที่สูง
เป็นตัวทูพร้อม
อืมครับ
ตัวผู้นำ
ครับ
แล้วซื้อมามันสิไปขายไส สินะครับพอดีซื้อได้เดือนหนึ่งเขาเจ้ามาถามซื้อสี่แสน เมียผมเห็นแล้วกำไรเนี่ยในมือ
ครับ
ซื้อเลยบัดเนี่ยเสียไก่บอกแนะนำตัวเดียวมาซื้อเลย
จากตัวเดียวผมต่อไก่ได้สี่ตัวครับ
แม่นบ่ ได้สี่ตัวเลย
อ่า
<laughs> สุดยอดอีหลีครับ คลิปดีถือว่า
ตอนนี้ตอนนี้ผมได้สี่ตัวเลยครับ
ว่าเป็นการเปิดใจนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่เปิดใจนะ แฟนมัก
ครับ
พ่อแม่อาจสิบ่มัก
ครับ
ครับ
เฮามักผู้เดียวแต่ว่าตอนนี้เปิดใจแล้วนะครับถือว่าคลิปนี้ก็เป็น
ก็ เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่บ่าวโทนถามมาสำหรับเกษตรกรมือใหม่เนาะครับ
จุดไฮไลท์สำคัญ ครับ ครับ
เมื่อกี้ผมบอกว่าท่านจบ คือการเรียกซื้อควายเนี่ย คันไปบ่ถึงหม่องก็คือเบิดก็มีครับ
ครับ
เห็นหลายเจ้าแล้วครับถึงกับเลิกเลี้ยงควายครับถึงกับท้อ เราก็ฝากถึงเกษตรกรผู้ที่สิซื้อควาย
ครับ
บางครั้งตอนนี้โควิดนะครับเนาะ ขายบ้านขายที่ขายทางหนีโควิดขึ้นมาบ้าน เพื่อที่สิหาอาชีพ ที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้
ครับ
บ้านนี้เพิ่นก็เห็นควายเห็นหยัง แต่ว่า มาซื้อควายกับคนที่คนที่หลอกคือเป็นเงินก้อนสุดท้ายจังข้าราชการเกษียณคือกันครับเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ข้าราชการเกษียณเนี่ยเก็บมาทั้งชีวิต แล้วบ้านนี้มาถือต้มถือ ควายนี่ครับ
ครับ
เฮ็ดให้จบได้เฮ็ดให้รวยได้
ครับ
แต่การซื้อควายต้องเข้าให้ถูกที่หรือว่าคนที่จริงใจเอาง่ายๆ ส่วนมากที่ผมได้ยินกับว่า ผมผมบ่กล้าว่าเขาไปหาพี่น้องเขาเด้เพราะว่าพี่น้องตัวกันหลายเดียวเนี่ย
ครับ
ซื้อกับลุง ซื้อกับญาติผมซื้อกับอาผมท้อง ตอนที่ซื้อ
ครับ
แต่ว่าควายบ่ท้อง ไปถามเอาเงินขึ้นใส่เบิดแล้ว
อืม
อันนี้อันนี้อีกประเด็นหนึ่งอันนี้ผมเอาเรื่องจริงเนาะครับอันนี้ฝากถึงพี่น้องที่กำลังสนใจเลี้ยงควาย
ครับ
แล้วถามว่าของผมอยู่นี่ คอกควายผมอยู่นี่ ซื้อควายผมราคานี่
ครับ
ผมบ่กล้าขายหนีหนีควายเงินสองสามแสนนะครับมาหาผมไหม
ครับ
แล้วส่วนมากควายที่เกิดจากคอกผมผมรับประกันซื้อคืนทุกตัว เพราะว่าผมบ่แม่นนายฮ้อยเด้
โอ้ ครับ
คือควายตัวที่ผมไปเลือกซื้อ ผมคิดว่าควายตัวนี้ส่งลูกหรือว่าเห็นลูกมันมา ผมยังซื้อมาเป็นหยังคือวางสั้น ซื้อควายต้องซื้อเจ้าของมัก ขันเฮามักถ้าผู้ใดสิตีถ้าผู้ใดสิว่าเฮาเลี้ยงครับ
ครับ ครับ
อย่าอย่าไปซื้อควายตามคำยกย่อปอปั่นส่งเสริมว่าควายตัวนั้นตัวนี้ดียังสั้นจังซี่อันนี้ พยายามเลี้ยงจังหน่อย ให้ไปเบิ้งไปเบิ้งคอก ไปเบิ้งอีหลีเบิ้งแม่มันส่งลูกบอ คือกันครับกับควายแม่ใหญ่บางตัวอาจจะส่งลูกน้อยก็มีตอนนี้เห็นหลายแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าแม่น้อยส่งลูกใหญ่ก็ตัวใหญ่ก็มี
อืม
นี่ คันเรียกซื้อควายดิเบิ้งลูกติดแม่ ยิ่งดีครับจะสบายใจ เอาลองลองลองถามเจ้าของมาอีกตัวหนึ่งที่
ครับเดี๋ยว
เป็นเป็นเจ้าของไพลินมือนี่เฮือน
มาทักทายครับอ้ายเพิ่นอ้ายสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ อ่าแนะนำตัวเนาะแล้วก็ชื่อฟาร์มเฮาครับพี่ครับ
ครับ ครับเอ่อผมยังบ่ทันมีซื้อฟาร์มครับหาก็หาเลี้ยง
ครับ ครับ
หาก็เพิ่งเลี้ยง มีควายอยู่คอกสามตัว
ครับผม
ก็มาเห็นน้องไพลินนี่อยู่คอกของเสี่ยไก่นี่ ผมก็เลยจอง เพราะว่าผมเห็นพันธุกรรมเขาแล้ว เห็นแม่เห็นน้อง
ครับ
เห็นเอ่อทุกอย่างในนี่ โดยที่บ่ต้องเว้าอธิบายอย่างไร
ครับ
นะครับ ผมก็ เลยตัดสินใจ
ครับ
อยากที่เอาเอ่อน้องไพลินนี่ไปพัฒนาเบิ่ง ครับ
น้องไพลินนี่ตัวใดครับตัว
เอ่อ ตัวพุ่นครับ
อ๋อสายต่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันจักหน่อยเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนี่ยย่างไปนำกันก็ได้ครับ
ครับผมสายต่างครับ
ครับ ให้บิดสายต่างนะครับ อ๋อตัวนี้เห็นบ่ครับ
ครับผมตัวนี้ครับ
โอ้ เนี่ยครับพี่น้องครับ น้องไพลินสายต่างนะครับ โอ้อายุเพิ่นรับไปได้ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนเด้อครับพี่น้องครับเบิ่งรถครับสายกลาง
เจ็ดเดือน เรา ขอเสริมแน่เนาะไอ้พี่แปลก
ครับ
นี่เราพี่แปลกเนาะ
ครับ
ควายตัวนี้ผมไม่เคยเปิดขายเลยครับ
ครับผม
ด้วยความเห็นใจไอ้ไอ้นี่เราเก็บเงินมาจากต่างประเทศครับ เรามาซื้อควาย
โอ้
ก็ขออนุญาตเลยนะไอ้เอาตรงๆมาเลย
ครับ
เราว่าเรามาซื้อควายจากญาติเราแสนสอง มันบ่ทองเพิ่นกับบ่คืนเงินให้ขายขาดทุนสี่หมื่น
ครับ โอ
แล้วควายตัว้นี้ถามพี่น้องที่เขามาหาผมเลยผมบ่เคยเปิดขายครับ
ครับ
ควายตัวนี้ผมบ่อยากให้คนซื้อผมเปิดไว้สามสิบห้า
ครับ
ผมมาถามไปโดนเลย
อ่า ผมเปิดไว้สามแสนห้าแต่ว่าด้วยด้วยที่ว่าอยากให้อ้ายเรา
ผมว่าขาย
ผมไม่เห็นผมก็ถามตัวนี้แหละ
คือคืออยากให้คนเลี้ยงควายไปตัวนะครับบ่อยากให้ท้อื
อ ม
อยากให้เราไปต่อบ่อยากให้เราเซาเลี้ยงควายผมอยากมีหมูในการเลี้ยงควายเพิ่มขึ้น
ครับ โอ้สุดยอด
ผมขายน้องไพลินมือนี่ขออนุญาตอีกที่สองแสนหายแล้วครับ
สองแสนห้านะครับ
แล้วพี่น้องที่ที่เขามาหาผมนี่
ครับ
เราเราพี่น้องที่เขามาหาผมนี่
นี่เจ้าของไม้ครับเจ้าของไม้ส่งมาอีกเมื่อนี้อีกตัว
อยาก อยากอยากได้ตัวนี้หลายคนครับ
ครับผม
แต่ว่าอยากบ่อยากด้วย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 จิตใจเนาะคือว่าเข้าใจเพิ่นตอนที่ผมอยากเลี้ยงควายคือกัน ก็เลยอยากให้อ้ายเพิ่นได้ไปต่อยอดอยากให้เพิ่นไปแก้มือ ตัวนี้ก็คุยกันแล้ว คันอ้ายเอาไปมันบ่คือเก่า เอามาคืนให้ผม
ครับ
ผมให้ค่าเลี้ยงอีกมื้อละสองร้อย
โอ้สุดยอดเลยครับรับประกันพร้อมครับ
บ่ให้ขาดทุนเด้
ผมให้สามแสนคุณตัวนี้
พี่น้องครับ
อ่า
เขา
ตอนนี้ได้แล้วสามแสนได้กันได้แล้วหาหมื่นยังบอกจากฟาร์ม
นี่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 คือกำไรหาหมื่นแล้วอันนี้คันว่าเลี้ยงจริงเนาะเบิดหน้าที่ผมมาเด้เพราะว่าเราบ่ได้ขาดทุนจากผมแล้ว
นะครับ ครับ ครับ
เออคันเราขายมื้อนี้เราได้กำไรอีกห้าหมื่น
ขายขายแล้วบ่ครับมื่อนี้อ่ะครับ
โอ้ยังยังหรอครับ
<laughs> ยังเหรอพอไปพัฒนาก่อนเนาะ
ครับผมขอพัฒนาก่อนครับ
ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับขอบคุณ โดยความรู้ครับมือไม้ครับพี่น้องครับ
บ่อยากให้อ้ายเพิ่นไปแก้มือบ่อยากให้บ่อยากให้เราท้อบ่อยากให้เราหยุดเลี้ยงควายไหมครับ
ครับ ครับผม เอาไปเท่านี้
ควายควายก็บ่ค่อยได้จับนะครับครับก็
เดี๋ยวพี่ไก่ครับ
ควายที่ออกไปนี่จังของเสียทอดเนาะก็จนว่าตั้งชื่อว่าน้องขวัญถุงเนาะอยากให้น้องพี่น้องคนเลี้ยงควายเฮาไปต่อยอด คือ ให้มันเจริญให้มันจากซื้อหลักแสนก็ให้เป็นหลักล้านพี่แปลคือกันครับจากเคยตัวมาเคยถือต้มมา ขันเขามาผมผมเอาใจให้แน่นอนจากควายที่บ่เคยคิดว่าจะแบ่งก็กล้าแบ่งให้เพราะว่าอยากมีพี่น้องในการเลี้ยงควายให้มันหลายขึ้นให้มาพัฒนาซอยกันขอให้คำคูณขอให้ ราคาหลายๆเท่าจากนี้ไปจากแสนขอให้มันเป็นล้านครับผม
ครับ ขอให้คำนาคุ้นหลังนะครับไปกินยาอ่อนไปนอนน้ำใสเนาะแตกลูกแตกเต้าครับให้พี่น้อง
ครับ
ชาวควายเฮาไปหาบ่ขาดสาย ฝากสุดท้ายครับเฮาไล่ควายไปพัฒนาแล้วแผนพัฒนาเฮาต่อไปเป้าหมายเฮาครับเสียทอดครับ
ครับผม ต่อไปนี่ ผมอาจสิบ่ได้ ควายผมอาจสิบ่ได้เป็นถึงล้านแต่ว่าผมสิขายอยู่ในที่ราคาที่ผมซื้อไปอาจสิบ่ได้
พี่น้อง
พี่น้องเอาไปต่อยอด
คือยังไอ้ไกล
ไอ้ คือจังอ้ายเพิ่นปล่อยให้ผมสินะก็สิบ่ให้ถึงราคาจนสูงเกินไป
ครับ ครับ ครับ
สิแม่ครับ
เอากำไรตัวละแสนบ่
บ่ปานนั้นนะ
เอา เอาให้มีกำไร
ให้มีกำไรพอได้
เอาให้มีกำไรเนาะ
คือว่า
ว่า
ครับ
ท่าน
ไงค่าเลี้ยงดู
ผม
ของคือไอ้นะ
เป็นกำลังใจของคนเลี้ยงควายเนาะ
ครับผมก็เห็นใจคือกันครับผม
ครับครับครับ โอ้สุดยอดครับถือว่ามื้อนี้ก็ เอาใจให้กันไปดูแลต่อ นะครับใจรักใจใจซื่อใจนะครับมิตรภาพของคนเลี้ยงควายของคนฮักควายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อบอุ่นเนาะ ครับ ประเทศนี้ก็เฮาก็สิเอาควายขึ้นรถเนาะส่งมอบไปสู่ที่
ครับผม
ฟาร์มใหม่
ครับผมซูฟาร์ม
นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศในช่วงต่อไปครับขอบคุณครับเสี่ยทอดครับขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับผมหนักบ่ครับแม่ให้ผมจับซอยบ่
ครับครับขอบคุณครับ ครับ
ครับไปที่นี่ให้พี่ไก่แจ้งพี่น้องเขาเนาะว่ามื้อนี้ มูลค่าในการส่งมอบแม่พันธุ์ควายงามและก็พ่อพันธุ์
ครับ
ทั้งดาวรุ่งทั้งแม่พันธุ์ในอนาคตเนาะ
ครับ
ฝากบอกพี่น้องนะว่ามูลค่าครับในการส่งมอบครับพี่ไก่มื้อนี้
มื้อนี้เบ็ดเบ็ดเซ็ตทุกตัวทั้งทั้งเบิดห้าตัวครับ
ครับ
ห้าตัวที่ได้แบ่งแต่ว่าซุ่มจองที่เฮาคุยกันแต่เบื้องต้นนะ ยัง คือมัดจำด้วยสัจจะลูกผู้ชายสำหรับผมบ่ได้บ่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น เงินมื้อนี้บ่พอล้านไหมครับ
ครับ
ได้อยู่เก้าแสนแปดพอถึงล้านคือเพิ่นดอก
ขาด ขาดอยู่สอง
สองหมื่นบาทค่อยจะครบหนึ่งล้านบาท
สองหมื่นบาท ครบล้านครับพี่น้องครับ
แม่นครับตัวนี้เก้าแสนแปดหมื่นบาทครับ
ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ ประสบความสำเร็จอีกจุดหนึ่งของของคุ้มควายบ้านผือ
ครับ ครับ
นะครับประเทศนี้พี่น้องสอบถามมาว่าอยากขอ แบ่งควายครับพี่ไก่อยากพัฒนาในฟาร์มมาตอนนี้ครับสามารถชี้เข้าตอนนี้พอมีแบ่งให้พี่น้องเขาเพิ่มเติมบ่
มีครับมีครับคุ้ยคุ้ยอยู่นี่ขายขายขายได้ทุกตัวครับ
ครับ
ขอให้ราคาตรงกันก็มาเบิ่งเอา
ครับ
คือเลี้ยงคุ้ยก็ต้องขายเลี้ยงดูครอบครัวยังไงก็ต้องขายครับ สิฮักปานใดก็ต้องขาย
ครับ
ขอให้เฮาพอใจซึ่งกันและกันครับ คันพอใจทั้งสองฝ่ายบ่มีปัญหาครับคอยมาเบิ่งคอยมาเที่ยวหา
ทีม ครับ ทีมขั้นเมื่อนี้ในการส่งมอบคือคนที่ ผู้ใหม่เนาะก็ไปต่อได้
แม่นครับจังได
ครับจึงได้ไปต่อได้ครับพี่น้อง
จังไดคุ้ยคุ้ยคุ้ยที่คอกผมจังไดก็ไปต่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องไปต่อได้ครับ
ครับผม
รับประกันในทุกตัวครับ
ครับ
เพราะว่าผมบ่แม่นนายฮ้อยครับ
โอเคครับมื้อนี้ก็อบอุ่นครับพี่น้องครับ ให้เพิ่นไปกินยาอ่อนไปนอนน้ำใสนะครับคำหนาคุ้นหลังนะครับเป็นมือมงคลครับมื้อนี้ครับให้เพิ่นแตกลูกแตกเต้า นะครับ โอเคครับผมเสี่ยทอดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ยังครับเดี๋ยวไปคุยกันอยู่
ไปคุยกันญี่ปุ่นเนาะ
ไปเปิดฟาร์มให้เพิ่น
เดี๋ยวไปที่นี้เฮาส่งมอบกันแล้วกาสิไปถ่ายทำให้พี่น้องรับชมอยู่ที่ฟาร์มใหม่ข้าวหอมฟาร์มควายงามนะครับอยู่ที่ทาบอนะครับเดี๋ยวตามมาชมครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับที่ให้
เจ้าไป